อน จะหาวิธี
ใช่
ส่งไปนะคะ
ทุกคนเร็วรีบเร็ว ขยับนิดเดียวเอง เร็วๆทุกคน
นิดนึงอีกนิดนึง ชาเขียวหนึ่งกล่อง ซื้อคนแค่คนละหนึ่งกล่องก็ได้สี่พันกว่าคนที่ดูอยู่นะ
ใช
คนไทย่นะ ถ้าเป็นคนไทยด้วยกันต้องซื้อนะ ไปแล้วค่ะสามกล่องขอบคุณ
ใช่ คิดถึงน้องชาไหมคิดถึงที่สุดเลย เร็วๆทุกคนมาอุดหนุนชาเขียวกันเร็วครับ
ค่ะ ยอดมันอาจจะค้างวันที่หนึ่งจะมาขายไหมขาย วันที่หนึ่งจะเอาสามพันออเดอร์ให้ได้ เพราะหนูจะเป็นคนแรกในมิสแกรนด์ที่ขายได้สามพันออเดอร์
ก็กลับมาวันไหนนะ
ถึงวันที่ห้าดูตารางผิด
วันที่ห้าเหรอ อุ้ย เร็วมาทุกคนเร็ว
ทุกคนช่วยซื้อถึงห้าร้อยหน่อยเร็ว
ช่วยซื้อถึงห้าร้อยหน่อยครับ มาเร็ว ขอบคุณทุกคนด้วย
ก็ติดตาม ยาวเลยนะคะ จนกว่าจะวันที่หนึ่งนะคะ แล้วก็มาซื้อของหนูให้ครบสามพันออเดอร์นะคะ
ชาแชมป์ อะไรเนี่ยเขาบอกว่าให้กดแล้วให้ชากับพี่แชมป์หยุ่มกันหน่อย
มันอยู่ไม่ได้มันอยู่ทางไกลอ่ะ
เธอคิดถึงฉันหรือเปล่า
คือดวงคนมันจะไอ้นี่เนาะมันก็ยังจะเกิดเดือนเดียวกันเกิดใกล้วันโอ้โห
บนจริงๆ เร็วทุกคนเร็ว
เขาไม่มีสต็อกก็ดึง
เร็ว
โอเคค่ะทุกคนมาอีกนิดเดียวห้าร้อยแล้ว
ใช่นี่เราจะห้าร้อยแล้วต้องรีบเลย
อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นชาเขียวก็ได้ ที่ปักหมุดอยู่มีทั้งชาเขียวน้ำหอมน้ำพริก
ใช่เนี่ย
เต๋อปลาสลิดนางงามน้ำพริกต้มยำคอลลาเจนโลชั่นเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวบิวตี้ล็อกที่แบบที่ไผ่หลิวเป็น บี เอ ตัวลดฝ้ากันแดด
อ่า
กาแฟ คือมีเยอะมากเอาตามจำนวนเงินหรือตามจำนวนทรัพย์ที่เรามีนะคะ ไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้าตัว Next Serum อ่ะเก้าสิบเก้าบาททุกคน ซื้อคู่กันกับตัวแก้ฝ้าร้อยสี่สิบเก้าไม่ถึงสองร้อยนั่นน่ะ
สั่งชาเขียวแล้วขอบคุณครับ อ่ะเร็วทุกคนเร็ว อีกนิดเดียวจะห้าร้อยออเดอร์แล้วขาดอีก สิบเร็วๆขออีกสิบออเดอร์
ใครจะเป็นผู้โชคดีใครจะเป็นนั้นสิบออเดอร์
เร็วๆอะไรฮะ สี่เก้าห้า เร็วทุกคนเร็วอีกนิดเดียว
ออเดอร์
เร็วๆทุกคน
เร็วทุกคนอีกห้าออเดอร์ ห้าปะห้าหรือสิบ
เร็วมาเอากันกันกันไว้ก่อนกันเหนียวไว้ก่อน เดี๋ยวบอสมาเดี๋ยวเร็ว รีบกดเดี๋ยว
เร็วทุกคนให้ครบห้าร้อยเร็วเดี๋ยวบอสมาอีกรอบนึงต้องครบห้าร้อยนะไม่งั้นไม่แชมป์โดนไล่ออก
ใช่ มาแล้วบอสมาแล้วปัดดูอ้ายอีกนิดเดียวแล้วทุกคนเราบอสมาแล้ว
ทุกคนถ้าไม่ถึงห้าร้อยไม่แชมป์โดนไล่ออกนะ
โอ้โห
แรงมาก
โดนพูด เร็วเร็ว
แรงมากแรงมาก
เอาเข้าตะกร้าให้ขายด้วยนะ
เร็วเร็วๆทุกคนเร็วมา
แรง
อีกนิดเดียวจะห้าร้อยแล้ว
แรงมาก
ให้ไม่ได้ให้ส่วนลดอันนี้
ฮะ เนี่ยอีกนิด
บอสนั่งอยู่ตรงนั้นเหรอ
อยู่นี่ไว้
อืม นั่งรอทำ
เร็ว
นั่งรอ
ไม่งั้นนะทุกคนนะพี่แชมป์ไม่ได้อยู่หยุ่มหนูนะโดนไล่ออกนะถ้าไม่ถึงห้าร้อยออเดอร์อีกนิดเดียวเร็วอะไรก็ได้ซื้ออะไรก็ได้ที่แบบตามงบนะคะแต่ว่าตอนนี้อยากให้โละชาเขียวออกจากคลังให้หมด
เออเออ ดู ดูมันพูด
ไม่จริงอ่ะ
เดี๋ยววันที่หนึ่งจะไม่ปักอะไรเลยนอกจากชาเขียว
ใช่
ไม่มีจริง
เหรอ
เดี๋ยว เขาอ่าคนนี้บอกว่าอะไรเนี่ยสั่งไปยี่สิบกล่องแล้วขอบคุณครับ
ส่งมาให้ลองใช่ไหม
ๆเออ
คุณสุพันนี
เขาส่งมา
ขอบคุณครับ
ลองในไลฟ์ก่อนแต่ว่าสินค้า
อย่าลืมเอามาให้หนูเซ็นนะถ้าวันไหนโอกาสเจอมาเจอกันนะคะ
เป็น homemade เหรอ
จริงๆซื้อเอาไว้แล้วก็วันไหนมาเจอก็มามาหาเดี๋ยวเซ็นให้
เร็วๆมาทุกคนเร็ว
ร้อยหนึ่งแป๊บเดียวเองนะเราขายอ่ะ
รีบมา
เราไม่ได้ขายด้วยเขาให้สามสิบเปอร์เซ็นต์เราก็ได้ affiliate จากสามสิบไง
เขาบอกว่าพรุ่งนี้สมมติถ้าจะขาย
เร็วมาทุกคน
กี่ออเดอร์กี่ออเดอร์
มีห้า
เอ้าเอามาดิ
ฮะ
กี่ออเดอร์
ส่งของเด้อ
ยอเดอร์
ให้เขากันไว้ให้เลยแล้วดึงตะกร้าด้วยวะ
โอ้ยขึ้นมานิดเดียวเองอ่ะ พี่น้ำตาจะไหลแล้วชาลอตเอ้ย
ดึงไหมพี่ก็ได้
ตอบไม่ตรงคำถามนะ
ดึงให้ตะกร้าแล้วบอกพี่ แล้วก็ให้ affiliate ช่วยกันขาย
เร็วๆ ตอนเนี้ย ขาดอีกสองออเดอร์เอง น้ำตาฉันจะร่วงแล้วเนี่ยเร็ว
อืม ใช่พี่ขายเนี่ยมีตัวอย่างให้พี่ไหม
เดี๋ยวให้ส่ง
กดหน่อยครับทุกคนนะช่วยหน่อย
ไม่ทันอะไรนึกว่ามีวันนี้พรุ่งนี้ได้ต้อง
เร็วๆไม่ถึง ไม่ถึงห้าร้อยนี่ตายยังเครียดแน่เร็วๆทุกคนจ๋า
มีแค่ถุงนี้ ต้องเอาถุงนี้กลับปะ
ซื้ออะไรก็ได้ทุกคน
เอาไป
ไม่ถึงพรุ่งนี้
เน็กเซรั่มก็ได้เก้าสิบเก้าบาทเอง
ไม่ถึง
ต้องมีนะ
ใช่
เนี่ย
ช่วยถึงห้าร้อยแล้ว
เวลาขายมันต้องมีนะมัน react
มันต้องมีของ
พี่ขอส่งสิ
เร็วๆครับทุกคน
อย่างงั้นเดี๋ยวเอาเก็บก่อนอย่าเพิ่งกินมันต้อง react อ่ะมันถึงอร่อยอ่ะ
เร็ว อีกสองออเดอร์จะเร็วไม่งั้นตายยังเครียดแล้ว
ตอนแรกผสมอ่ะพอก็แตกไป เยอะเลยอ่ะเกือบหมด
ครบ
เอา
ทุกคนครับ ช่วยกดออเดอร์หน่อยนะครับ
มันมันมี
นี่หนูก็ไลฟ์อยู่ไม่เห็นหน้าหนูเหรอ
เอา
เนี่ยชาลอตไลฟ์อยู่ด้านนี้
มันมีรสอะไรบ้าง
ไงหนูอยู่ข้างล่างเนี่ยไม่เห็นหน้าหนูเหรอ
โอ้โห
ทุกคนช่วยแชมป์หน่อยครับ
ต้มยำ
ครบยังครบยัง
ไหนดูซิไหนดูซิไหนดูซิ
แล้วก็
เอ้ยขึ้นมานิดเดียว
ไม่มี
original
เดี๋ยวเดี๋ยว
original หม่าล่าแล้วก็ต้มยำ
ค่อยนิดนึงค่อยนิดนึง ค่อยนิดนึงค่อยนิดนึง
วาซาบิ
ค่อยนิดนึงกันเหนียวกันเหนียวกันเหนียว กันเหนียวกันเหนียว เร็วๆทุกคน
ตอน
นี่โชว์ปัดให้บอสดูก่อน
เท่าไหร่แล้ว
ติ้ง
ห้าร้อยเท่าไหร่
ห้าร้อยสิบครับ
ว้า
เร็ว
วเก่งมากเลยพี่แชมป์
บอสบอกอะไรนะเมื่อกี้บอสบอกว่าหกร้อย
หกร้อย แหมจะหลอดอยู่ตรงนี้มันไม่ได้หกร้อยมันยังไงอยู่อ่ะ
ทุกคนช่วยหกร้อยออเดอร์หน่อยขาดอีกนิดเดียวอีกเก้าสิบ เร็วมา
พี่แบมมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ไอโฟน
ไม่ใช่ เออ
ทุกคนกดแก้ฝ้าก็ได้
เดี๋ยวกดแก้ไฟล์เดี๋ยวดูซิ
เก้าสิบเก้าบาทเอง
ตอนนี้ ตอนนี้บอสปักชายเขียวเอาอะไรดี
เป็นตัวแทน บอลที่กินได้
เอา ต้มยำเพิ่งมา
หยุดนะ
ไหน
เก็บไป
โลชั่นแปดเก้าเอง
เก็บไปพรุ่งนี้ไง
ไม่แต่โลชั่นอันเนี้ยมันมันไม่ได้อะมันก็ดีแต่ว่าอันนี้มันดีกว่าไงเพราะฉะนั้นเอาอันนี้ดีกว่าต้มยำดีกว่ามันเพิ่งมาป้าติ๋ว
เอาไหม
ขายแล้วได้
เพิ่งแบบ
มางั้นปักน้ำพริกต้มยำนะ
อยู่ พออะไรอีกปั๊บกัดปึ้ง
ได้
โอเค น้ำพริกต้มยำมาใหม่ไฉไลอร่อยมากแซ่บปักตะกร้าแล้วร้อยเก้าเก้าซื้อไปเป็นของฝากปีใหม่ได้เลยเร็วตอนนี้
น้ำพริกกันไหนอยากขายดีอะต้องเปิดกระปุกมานั่งตักกิน แต่มันไม่ไหว
กินทุกวันไม่ไหวแน่
หกร้อย ออเดอร์เอ้ยอีกร้อยออเดอร์เอ้ยอีกเก้าสิบออเดอร์ ขอเป็นต้มยำ
เร็ว ตอนนี้เร็วมาทุกคน ตอนนี้เหลืออีกประมาณแปดสิบออเดอร์ทุกคนเอาให้ถึงหกร้อยออเดอร์
เนี่ยแปดสิบคนอ่ะชำระเงินด้วยหนูว่า คนน่าจะชำระเงินกันช้าชำระเงินก่อน
เร็ว ตอนนี้เหลือประมาณแปดสิบออเดอร์ครับ
ชาเขียวช่วยได้มากสำหรับคนทำงานดึกเห็นไหมบอกแล้วมันดีเพราะฉะนั้นต้องซื้อเยอะๆแต่ว่าเก็บซื้อวันที่หนึ่งด้วยนะ
เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเราจะมีข่าวดีมาบอกด้วย เร็วๆนี้ไม่ได้โกหกสำหรับเกี่ยวกับชาลอต
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็ที่ฉันบอกเธอไง
ความยาวประมาณเท่าไหร่ครับเอา
ก็ที่ฉันบอกเธอไง
นาทีเลย ขายทุกอย่างเลยเหรอ
ก็ที่ฉันไลน์บอกเธอหาวันนั้นไง
เรื่องอะไรวะ
โอ้โห ชาลอต
keyword ก็คือ
ถูกส่งออกเหรอ
ไอ้นะ
ถูกส่งออกเหรอ
ไม่ใช่ เออ เดี๋ยวไปย้อนดูไลน์ก็ที่ฉันบอกเธอแหละ เป็นข่าวดีสำหรับทุกคน
เกี่ยวกับอะไรตื่นเต้น
ไม่ก็ไม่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 ได้แบบอะไรขนาดนั้น แต่ฉันก็บอกเธออยู่ไงวันนั้นนะที่ฉันไลน์หาเธอนะ
โชว์สินค้าด้วย
โซติกาด้วย เร็วทุกคนช่วยกดตะกร้าหน่อย ไม่ใช่ถ้าแต่งงาน ชามันชาอ่านไลน์แล้ว
บางทีหนูอ่านแล้วหนูก็แบบอ่านเพื่อนี่ไง
โอ้โห เออเออกูจะได้จำไว้
มา
ตอนนี้ให้ถึงหกร้อยก่อนเลย
มาอยู่นี่ค่ะ
ขนาด birthday มันยังไม่มา birth เลย
นี่ก็เป็นสบายเลยนี่หว่า
เบิร์ดค่ะ เอาอะไรมาไม่เบิร์ด
อืม
เป็นในไอจีค่ะคุณแชมป์
<laughs> ทุกคนเร็ว กดตะกร้าหน่อย น้อยใจละหนึ่งใช่เลย เร็วๆทุกคน
อันนี้คือข่าวของหนูคนเดียวเหรอ
ไม่ก็ที่ฉันบอกไม่คือฉันจะบอกเป็นข่าวดีสำหรับแฟนๆไงที่แบบว่าอยากเจอชาลอตอ่ะ ปิด ประตูก่อน เดี๋ยวทุกคนช่วยกดตะกร้าหน่อย บอสถ่ายงานอยู่ ทำทำทุกอย่างเลย บอสฉัน ทางไลฟ์ขายของเป็นประธานบริษัทถ่ายวิดีโอด้วยนะ
นะทำทุกอย่างไอดอลอันดับหนึ่ง
เน้นออก
ใช่อันดับหนึ่ง
เดี๋ยวกลับไปอ่านแต่ว่าตอนนี้ทุกคนคะขอก่อนน้ำพริกต้มยำเพิ่งมาป้าติ๋วเพิ่งเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรนะเพิ่งหยุดพักร้อนก่อนหน้านี้คือน้ำพริกคือหมดตลาดของจริง
ใช่ อันนี้เป็นรสต้มยำด้วย แล้วตอนนี้เขามีเป็นสลงสลักโลโกงโลโก้แล้วนะ
ก็ราคาก็ลดอยู่ด้วยนะคะตอนนี้ ดูดีๆนะทุกคนระหว่างน้ำพริกเอ่อปลาสลิดนางงามรสต้มยำกับน้ำพริกปลาสลิดนางงามรสธรรมชาติ original นะคะดูดูดีๆนะ อุ้ยฝากล่องมันสวยนะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่ได้มีหน้าบอสแล้วเหรอ
อันไหน
ปลาสลิดนางงามไม่ได้มีหน้าบอสแล้วเหรอ
ฮะ มีหน้าบอส
น้ำพริกมีหน้ามอส
มีหน้าบอส มีตรงฝั่งไง
ฝา
เป็นคอลเลกชันพิเศษ
โอเค
มีแต่คนมาบอกว่านั่น นั่นไหม นั่นไหม
อะไร
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ ไม่ได้อะไรขนาดนั้น
ทำ อ๋อ
แค่แบบ เดี๋ยวจะพาชาลอตไปเที่ยว
อ๋อ เออเออจำไม่แล้วจำไม่แล้ว
เห็นไหมเธอด้วยฉันต้องมานั่งแบบอีกนิดนึงคือแบบ
จำไม่แล้วจำไม่แล้ว
บอกบทประกาศละจำได้แล้วใช่ไหม
จำได้ ได้ตังค์ไหม
โอ้โห โอ้โห เพื่อนน้องสาวสุดที่รักอะพี่ทำได้เสมอ
อ่าโอเคโอเครู้แล้วก็รอดูนะคะทุกคนเซอร์ไพรส์ของจริงนะคะ
ใช่
เนาะ
เตรียมตัวเลยค่ะ
แต่เป็นแค่หนูปะแค่หนูคนเดียวปะกับ
เออ
เออแค่หนูโอเค
อีกนิดนึงเขารู้แล้ว เดี๋ยวก่อนเราค่อยคุย
โอเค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 
ตลอดนะจะหาเรื่องให้คุย
ไม่ก็ เราจะทำรายการท่องเที่ยวไม่ใช่หรอก็หนูคือแขกคนแรกไง ก็เลยถามว่าแค่หนูหรือเปล่า
โอ้ยคนไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเปื่อยไปเรื่อยเปื่อยเดี๋ยวคนก็คิดไปไกล
สินค้าด้วย
เดี๋ยวคนก็คิดไปไกล
ไม่ใช่ท่องเที่ยวกับพี่ฟ้าอันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ของพี่แชมป์ แต่ว่ารีบเลยรีบกดตะกร้าเลยไม่งั้นเดี๋ยวพี่แชมป์เปลี่ยนใจนะ
จะ เร็ว เร็วเร็ว
บอส
บอสบอกแล้ว
ไม่ใช่บอสบอกว่าเป็นรายการท่องเที่ยว Englot ปีหน้าแต่อันนี้มันเป็นอีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งหนูกับพี่แชมป์
ไหนบอสบอกว่าอะไร
คืออะไร
ไม่อันนั้นรายการท่องเที่ยวมีอยู่แล้ว
แล้วเปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่เอาละกลับมาเป็นนั่นทุกคนช่วยช่วยกดตะกร้าหน่อยเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่า
ๆรีบกดตะกร้าก่อนเร็วๆ
เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคน
จะได้มีแรงในการทำ
แก
มีแรงการทำงานคิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกถ่ายประมาณสิบนาทีถ้าเกิดเสร็จแล้วว่ามาไม่ถึงหกร้อยนะเดี๋ยวกูโดนอีกเดี๋ยวกูโดนอีก
ทุกคนรีบช่วยกันกดหน่อยเร็ว
เร็วเร็ว
ช่วยกันกดหน่อยช่วยกันกดหน่อยช่วยกันกดหน่อย
เร็วเร็ว
มันต้องมีมันต้องมีเซอร์ไพรส์บ้าง
เดี๋ยวมี ให้ทุกคนได้แบบเรื่อยๆแน่นอน
หน้านะทุกคนเซอร์ไพรส์เยอะมากให้รอนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่ด้วยกันก่อนอย่าเพิ่งไปไหน มามากดตะกร้าได้กี่ออเดอร์แล้ว ตอนนี้คือ
นับดูหน่อยแป๊บหนึ่ง
น้ำพริกมันขึ้นหนึ่ง
ทุกคนตอนเนี้ยเอาด้วยความสัตย์จริงได้ห้าร้อยสามสิบเจ็ดยังขาดหกสิบสาม
อุ้ยชำระ
แล้วแกบอกหกร้อย
ชำระเงินก่อนที่บอสจะมาได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แชมป์โดนไล่ออกแล้วหนูไม่มีคนอยู่ด้วยนะทุกคนเสียใจว่ะ
แล้วแกบอกว่าถ้าเกิดวันนี้ถึงพันออเดอร์จะมีจัดคอนเสิร์ตเดียวให้ฉัน ตลกเลยกู เดี๋ยวทุกคนให้ถึงหกร้อยก็เร็วเดี๋ยวแกมาแล้ว
ทุกคนเร็วช่วยกันกดหน่อย
เร็วๆ ทุกคนเร็ว
ช่วยกด กด รอลุ้นซีรีส์ Englot มีแน่ค่ะ น้องชาใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรใช้กลิ่นกริซซี่ค่ะทุกคนมันเคยหมดไปรอบนึงหมดเขาเรียกว่าหมดสต็อกไปรอบนึงเพราะว่ามีแต่คนใช้ตามแล้วหอมจริงๆอันนี้คือไม่ได้ล้อเล่นไม่เคยโกหกหอมคือหอม ดีคือดี
ๆใช่
ก็ก็บอสบอกว่ามีไม่ใช่เหรอซีรีส์มีแต่ว่ายังไม่ไม่
ใช่
ไม่ได้คุยรายละเอียดแต่ก็มี ก็บอสพูดไปแล้วก็ให้รอดู
ใช่เดี๋ยวรอดู ปีหน้ามีอะไรที่แบบ เธอเธอว่าแบบปีเนี้ยมันดูวาไรตี้ดู entertain แบบเยอะแยะแล้วปีหน้าเยอะกว่าเดิมตั้งแต่เปิดต้นปีมาก็แบบ entertain เลยฉันพูดจริง
ซีรีส์ ซีรีส์ในค่ายอ่ะมันก็มีอยู่แล้วเนาะเพราะเราเป็น entertainment แต่ว่าซีรีส์
ใช่
Englot เนี่ย ไม่พูดดีกว่าเอาเอาเป็นว่าค่ายใหญ่เออ
ทำแบบไม่พูดดีกว่า
คือฟัง แต่
ครับ นี่จะเป็นซีรีส์ก็คือเราจะเป็นสามสามพระนาง
แต่รีบกดก่อนหยุดดิ
อุ๊ย
รักสามเศร้าเราสามคน
ใจรักสามเศร้าเราสามคน หลงเสน่ห์สาวผมแดง
ไม่โอเค นั่นสาวผมแดงหลงรักหลงรักกับชายหนุ่มใส่แว่นและชายหนุ่มใส่แว่นหลงรักกับแม่สาวใส่เสื้อลายเสือ
เออ เออ เออกูงงไปหมดเลย
ทุกคนรีบกดก่อนเดี๋ยวพี่แชมป์จะไอ้นี่โดนด่าเร็ว
เร็วๆทุกคนเร็วเดี๋ยวแกจะแกจะชายจบแล้วเร็ว
ๆมาแล้วน่ะ
เร็วเร็วๆทุกคน
ซีรีส์ confirm ยังอยู่ในการคุยสำหรับผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นต้องรีบกดก่อน
เออ
ให้แกเห็นพลังว่าเฮ้ยมันไปต่อได้ ไม่เคยโกหกอยู่แล้ว หนูไม่เคยโกหกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูพูดคือความจริงจะโดนด่าทีหลังไหมไม่รู้แต่เอาเป็นว่ากดตะกร้ากันก่อนนะคะ
ขอให้ถึงหกร้อยก่อนตอนเนี้ห้าร้อยสี่สิบเอง
โอ้ยอะไรวะ
น้ำตาฉันจะเริ่มจะไปแล้ว
โอ้โห spoil
เร็วๆแกจะเสร็จแล้วชาลอต
พี่แชมป์ประตูพี่แชมป์ล็อกประตูก่อนได้ปะ ซื้ออะไรที่มันถูกๆก็ได้ให้ยอดมันขึ้นน่ะ
ไม่พระเอกคือเป็นชาลอตกับกับอิงฟ้าส่วนฉันเป็นนางเอกคือเป็นนางเอกที่โดนพระเอกลุมแย่ง
ลุมกระทืบค่ะ ลุมต่อยค่ะ
ลุมลุมตบ
โอเคโอเคทุกคนมารีบกดกด
แย่งกันตบกันต่อย เดี๋ยวก่อนนะ
ล็อกประตูดิล็อกประตูดิ
ปิดอยู่ปิดอยู่
ถ้าไม่อยากให้โดนด่าก็ช่วยกันกดตะกร้าเร็วเพราะพูดไปเยอะแล้ว
เร็วเดี๋ยวพอแกมาปุ๊บก็จะได้แบบว่าปัดอุ้ยบอสหกร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติไม่ถึงนะ
ก็จะได้แบบสบายใจ
แกก็จะมาแบบโอ้ยตั้งนานแล้วทำไมไม่ถึงสักทีเนี่ย
คนที่อยากให้บอสมีความสุขตลอดเวลาเพราะฉะนั้น
เดี๋ยวคอยดูนะ ใช่ทุกคนตอน
กด
ตอนนี้ห้าร้อยห้าสองทุกคนตอนนี้ห้าร้อยห้าสอง
จริงๆกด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 ช่วย
ให้ถึงหกร้อยเถอะ ปีแปดให้ถึงหกร้อยเถอะจริงๆช่วยหน่อย
ช่วยหน่อย จะได้ลด ลดไอ้นี่การโดนด่าลงไป
จริงๆเราจะได้เราจะร้องไห้แล้วเนี่ย
กดเร็วกดเร็วจิ้มใจจบจิ้มใจจบ จิ้มใจจบจิ้มใจจบ
เราจะแบบเหงื่อแตกพากๆแล้วฉัน ปีแปดออกเดี๋ยวแล้วทุกคนแกจะจบแล้วแกจะจบแล้ว เร็วๆ
ใครก็ได้ทำร้ายมันให้หน่อยหนูจะได้ไม่โดนด่าแล้ว
แต่ว่า เปรี้ยวสันหลังแวบเลยเนี่ยเราก็หนีไม่ได้ด้วยนะเพราะว่านี่ก็คือก็ถือมือถือไปด้วย
ลงไลฟ์เสร็จ จะไม่เข้าไลน์ด้วย
คราวหน้าพี่แชมป์เล่นลิเกด้วยได้ครับบอกบอสเลยฮะได้หมดทุกอัน
ตอนนี้อะไรก็ได้หมดแหละตอนนี้ ส่งสั่งน้ำหอมแล้วโอเคขอบคุณค่ะจริงๆสั่งอะไรก็ได้นะคะทุกคนไม่ได้ไม่ได้บังคับเลยแต่ว่าเจ้าตัวน้ำพริกป้าติ๋วเขาเพิ่งมาเพิ่งกลับมาทำนะคะหลังจากที่หายไป
ขอบคุณทุกคน
holiday มานานก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมกันว่าทุกคนว่าอร่อยมาก เนี่ยช่วยกันชำระเงินก่อน
อุ่นนี่ไม่งอนนะอุ่นนี่
คุณหญิงงอนอะไร
ไม่งอนกัน
ที่นี่ห้าโมงเอ้ยที่นี่บ่ายสามโมงครึ่งค่ะทุกคนค่ะที่ไทยน่าจะประมาณสี่ทุ่มปะ
ที่นู่นบ่ายที่นี่ค่ะที่นี่สี่ทุ่มครึ่งค่ะที่นี่สี่ทุ่มครึ่งค่ะ
โอ้ ช่วยกันหน่อยเร็วหนูหิวข้าวแล้ว ช่วยกันหน่อยเร็วหิวข้าวแล้วหกร้อยออเดอร์
ได้ได้ขอปรับเป็นหนึ่งขอปรับเป็นหนึ่ง ตายห้าหกหนึ่งห้าหกหนึ่งทุกคนอีกประมาณสามสิบเก้าออเดอร์อีกนิดเดียวช่วยหน่อย ไม่งั้น ฉันโดน โดนแน่ๆ เร็วๆทุกคนอีกสามสิบเก้าออเดอร์
ไม่ต้อง
เร็วๆบอสจะมาแล้วบอสจะมาแล้ว
กดอันที่เงินเยอะก็ได้ กดอันที่เงินน้อยๆก็ได้ ได้หมดเลยสินค้าไหนก็ได้ก็เท่ากับว่าเพิ่มมูลค่าให้กับแบรนด์ไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าที่แพงนะคะทุกคนเอาวันที่ทุกคนอยากใช้แล้วก็ใช้ได้จริง
เร็ว เดี๋ยวตอนนี้ฉันเสียวสันหลังมากเลยเนี่ย
โดนแน่ทั้งสอง
ตอนนี้ฉันเสียวสันหลัง เร็ว
หกร้อยปุ๊บหนูไปเลยนะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนต้องมา say thank you บอสก่อนอ่ะทุกคนน่ะรสต้มยำไปแล้วมาเป็นรสน้ำพริกปลาสลิดธรรมดาบ้างไหมหรือน้ำหอมดี ฟินเวอร์ไหมร้อยห้าห้า
น้ำหอมค่ะเน็กเซรั่มได้ไหมเน็กเซรั่มมันถูกนะ
นี่มันมีเป็น body lotion นี่แปดเก้าเองนี่สาว
อ๋ออันนี้ก็ได้แต่อันนี้ก็ดีกว่าอยู่ดีอะ ยับเยินไปหน่อย หอมมาก หนูจะให้บอสทำน้ำหอม
ฉันฝากบอดี้โลชั่นนะแปดสิบเก้าบาท
หนูจะให้บอสอะทำน้ำหอมกลิ่นนี้ แล้วให้เป็นกลิ่นหนู ใครแย่งไปหนูโกรธ
ชาลอตเนี่ยเขาบอกว่าให้รับ เป็นลูกหน่อย
ซื้อซื้อซื้อกดตะกร้า หกปุ๊บลง
อุ้ยตอนนี้ห้าจุดเจ็ดทุกคนอีกยี่สิบสามช่วยหน่อยอีกยี่สิบสามออเดอร์แล้วทุกคนตอนนี้จะจะกรี๊ดมากแล้วมันอีกยี่สิบสามออเดอร์ชาลอตเอ้ย พี่แชมป์เคยโกรธชาไหม ไม่เคยครับโกรธไม่ลง
มีแต่หนูโกรธพี่แชมป์ค่ะเพราะพี่แชมป์โกหกบอสบอกว่าหนูขายบัตรได้แค่สองใบ เฮ้ยจะมาตาย ช่วยคือคนช่วยเป็นกำลังใจให้พี่แชมป์ด้วยนะคะ อีกนิดเดียวพี่แชมป์จะเป็นบ้าแล้วค่ะ
ตอนนี้ จริงตอนนี้ กว่าจบแล้ว
ช่วยเร็ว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 
เร็วๆทุกคน
เร็วเร็ว จะเสร็จยังเขาบอสจะเสร็จยัง เขาถ่ายอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ไม่รู้เหมือนกันว่าแกจะเสร็จจากตอนนี้ถึงน้ำปลาร้าตอนนี้เธอรู้เหงื่อจะสิฉันไม่ได้ร้อนนะแต่ว่า เสียวถัดหลังเนี่ยเห็นปะเห็นเหงื่อแล้วเนี่ย
อยากให้อยาก
เสียวว่าแบบเดี๋ยวแกเข้ามายังไงถึงยังหกร้อย เนี่ยแล้วก็สมมติว่าไม่ถึงนะโอ้ยทำไม
โอ้ยขายตั้งนานทำไมไม่ถึงนี่ อุ้ยจะบอกว่าประธานบริษัทอยู่แล้วเนี่ยไม่ไม่โอเคเดี๋ยวโดนด่าเป็นเด็กไม่ดีเลยไม่น่ารักไม่น่ารัก
ทุกคนห้ามแคปไปลงนะ บอลไม่ดูบอลไม่ดูบอลแกแกล้ง
ไม่ดู
อุ้ยทุกคนห้าเก้าห้าแล้ว เร็ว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  เร็วเร็ว ลุ้นลุ้นลุ้น
ได้ทำได้เราทำได้เราทำได้เราทำชำระเงินอยู่
โอ้ยนิดเดียวทุกคนอีกสอง
ใช่ไหม
โอ้เธอฉันเหงื่อแตกมากเลยเธอดูสิฉันเหงื่อแตกเลยแบบว่า
ไม่แชมป์เลยแล้วเดี๋ยวถ้าถึงหกร้อยแล้วเราตะโกนเลยนะว่าบ้านหกร้อยแล้ว
โอ้ ใช่แต่ว่าแกงถ่ายให้จบ
ก็ตะโกนไปเลย
โอ้เหมือนตอนนี้แกได้
ถ่ายใหม่
ถ่ายหลายสินค้า
เขา non-stop สิบนาที non-stop
เหรอ
ตะโกนเธอโดนด่านะ
เหงื่อไหลแล้ว โอ้ย
ไหนดูบอสหน่อย
ตายละแล้วคนดูขึ้นเยอะมากเลยสี่พันเก้าแล้ว โดนชาโดนชาตีเจ็บไหม ไม่น่าถามนะฮะ
บ้านหรือคือเบาหรอก เอฟแล้วนะคะสิบกระปุกอุ้ยขอบคุณค่ะบ้านชาขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ คุณนุ่นขอบคุณพี่แชมป์หายใจลึก
ทุกคนต้องหายใจลึกๆบอสมายังอ่ะ
ๆนี่นี่ยังถ่ายอยู่ยังถ่ายอยู่
นั่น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 ถ่ายเออ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอินฟูท่านหนึ่ง
เดี๋ยวนี้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นประธานบริษัท เป็นเจ้าของบริษัท เป็นเซลล์
เซลล์ระดับหนึ่ง
เป็นเซลล์อันดับหนึ่งเลยนะ แล้วก็ดูคอยประสานงานลูกค้าคือทำทุกอย่างเลย บอสฉัน
เป็นโปรดิวเซอร์
เป็นโปรดิวเซอร์ เป็น creator
หกร้อยยัง
อ่ะ น่าจะใกล้จบแล้วน่าจะใกล้จบแล้วอย่าลืมนะครับ อย่าลืมนะครับ
เอางี้เอางี้เดี๋ยวค่อยค่อยปัดเดี๋ยวให้แกมาก่อน ค่อยปัดนะแล้วให้แกมาก่อนว่าเท่าไหร่
เร็วเร็วเร็วอย่าลืมนะครับ ขอหนึ่งเพลงให้ชาลอตเพลงอะไรอะ
ค่อยปัด
ไม่เคยรักใครเท่าพี่ไข่หนุย
พี่ว่าคำถามนี้มันน่าถามไหมคะเป็นหนูหนูไม่ถามนะคะ
เอ็นดูบอสทำงานหนักใช่ครับ นี่แหละ
เดี๋ยวพอเดี๋ยวพอบอสมาปัดถึงหกร้อยปุ๊บลง
คือบุคคลตัวอย่างของเรา
ลาสวัสดีลาไหว้เลยมายังมายังมาแล้ว ทัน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  ทัน
จะเปิดประตูแล้ว
ทำไมครั้งเดียวพอ เห็นเขาเร่งเวลามาอยู่อะ
Non-stop
เกินได้
ประมาณตอนน้ำปลาร้าก็สิบแล้วสิบนาทีแล้ว
เดี๋ยวคอยดูรถเบิร์ก่อนมาแล้วบอส
มาแล้วราคาเท่าไหร่
อะไร
บอสมาแล้ว
เท่าไหร่แล้ว
อะไร หันไปดูหน้าแกดิ ให้บอสเป็นคนปัดให้บอสเป็นคนปัด
เท่าไหร่
ไอ้บอสเป็นคนปัด
บอสเป็นคนปัด
ใส่แว่นก่อน
เออ
แว่นก่อน
เร็วเร็วเร็ว
เจ็ดร้อยแปดสิบ
มือสั่นเลยนะพูดจริง
เจ็ดร้อยแปดสิบ
อ้าว
อะไรพี่แชมป์
เอ้ย
หกร้อย
หกร้อย
ก็พี่พี่หวานบอกหกร้อย
เย้ หกร้อยตามเป้าเย้ บอสหนูไปก่อนนะคะ
โอ้โหนี่ได้ก็สองหมื่นสามเองอะ
เอว
บอสหนูไปก่อนนะคะบอส
โอ้โหนี่ไปสอง โอเคไปแล้วหนู
สวัสดีค่ะ
ไปเถอะ
เหงื่อแตกเลย
ไปแล้วหนูไปพักผ่อนปะ
สวัสดีค่ะเจอกันหลังปีใหม่ค่ะบอส
เจอกันหลังปีใหม่นะคงอีกนานนะเพราะพี่เพราะไปอเมริกากลับมาอีกทีนู่นอ่ะประมาณยี่สิบอ่ะ
ไม่มีเลย
ไปยาวเลย
แคปไว้ก็ได้
อ้าวอดไม่ใช่ค่ะหนูมีของฝากให้เดี๋ยวหนูให้ได้หลังจาก
อ่ะ โอเคได้เอ่อเจอกันนู่นอ่ะประมาณวันที่ยี่สิบโอเค
ได้ค่ะจะให้ไลฟ์เมื่อไหร่ก็บอกนะคะ
ได้ครับโอเคโชคดีครับที่ให้สนุกสวัสดีครับครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ลงยังไง
ครับ บ๊ายบาย